มาใหม่นะคะ เป็นเสื้อลินินญี่ปุ่นค่ะ เป็นลายทางสลับแนวนอนนะคะ มีไซส์ใหญ่ สี่สิบหกถึงห้าสิบสอง นะคะ แต่งต่อตรงนี้นะคะ เพิ่มความเก๋ไก๋แล้วก็แต่งกระเป๋าเฉียงๆใช้งานได้จริงค่ะ สะโพกผ่าข้างนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ติดสะโพกค่ะ เป็นผ้าลินินญี่ปุ่นนะคะ อกตั้งแต่ สี่สิบหกถึงห้าสิบสอง นิ้วค่ะ แขนตรง ปลายแขนต่อผ้านะคะ ชอบไซส์ไหนทักถามกันเข้ามาได้ค่ะ รุ่นนี้มีสามสีนะคะ ตัวนี้สีแรกเป็นสีเขียวค่ะ